ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านในกิจกรรมประชุมผู้ปกครองประจำปีการศึกษา 2566
เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สู่ไทยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา
ประวัติและข้อมูลของโรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 บ้านวังน้ำเย็น
น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า
ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว
ด้านกีฬาเลิศไอทีมีชื่อเสียง ความเป็นไทยเคียงคู่ไปกับพอเพียง คนลือเลืองความดีอยู่คู่ไปนาน ปลูกฝังให้รู้รักสามัคคี รวมใจที่มีเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกเป็นสอง
เดิมชื่อว่าโรงเรียนบ้านซับคีรี
รวมใจความเป็นไทยและไทยปรองดอ
ก่อตั้งขึ้นโดยชาวบ้านวังน้ำเย็น ได้ร่วมกันบริจาคที่ดินและสิ่งก่อสร้าง
ง เพื่อแผ่นดินทองของเราวังน้ำเย็น
รวมเป็นที่ดิน 16 ไร่ และได้เริ่มเปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน
ขาวแดงเราได้ความรู้เชิดชูเด่น
พุทธศักราช 2515
วังน้ำเย็นภาคภูมิใจ ในลูกหลา
โดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1
น เป็นคนเก่งเป็นคนดีที่เบิกบาน
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริ
ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่
ญ
1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6โดยมีดร.จรินทร์ถาวรศิลป์
เราชาวมิตรภาพภูมิใจ
ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ
สู่คือไทยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า
และนางสาวเอื้อมฟ้าสายคำอด ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ
ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา
มีครูผู้สอนจำนวน 30 คน
น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง
ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน
มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า
โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179
ด้านกีฬาเลิศไอทีมีชื่อเสีย
มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 626 คน
ง
สัญลักษณ์ของโรงเรียน
ความเป็นไทยเคียงคู่ไปกับพอเพี
ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกแก้วสีประจำโรงเรียน
ยง คนลือเลืองความดีอยู่คู่ไปนาน
ม่วงขาว คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการล้ำเลิศ ชูเชิดวัฒนธรรม นำเทคโนโลยี เป็นคนดีของสังคม โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องการผลักดันให้ทุกจังหวัดได้มีโรงเรียนที่มีคุณภาพ กระจายอย่างทั่วถึง ซึ่งจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำของโอกาสในการศึกษาของผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพในหลายด้าน เช่น ด้านอาคารสถานที่ ได้รับอนุมัติงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการก่อสร้างอาคารต่างๆ และงบลงทุน ครุภัณฑ์ จำนวน 12 รายการ โดยได้รับอนุมัติงบประมาณทั้งสิ้น จำนวน 37,623,500 บาท โดยความคืบหน้า ณ ปัจจุบัน งานก่อสร้างอาคารต่างๆ ได้ก่อสร้างเสร็จสิ้นกว่า 90% และได้เปิดใช้งานในบางอาคารได้แล้ว เช่น อาคารของระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 ดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ นอกจากด้านอาคารสถานที่แล้ว ทางโรงเรียนได้จัดการแสดงผลงาน และการจัดนิทรรศการของนักเรียน ในงานที่เกี่ยวกับโรงเรียนคุณภาพ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และองค์กรที่เกี่ยวข้อง ด้านกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 และเหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย ครอบคลุมการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ไปจนถึงระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยหลักสูตรฐานสมรรถนะ จะทำให้เด็กคิดได้ทำเป็น เห็นคุณค่า ทำให้เติบโตมากขึ้น เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และมีส่วนร่วมในสังคม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ระเบียบวินัย จิตอาสา ทักษะอาชีพ และความถนัด จัดกิจกรรมสร้างคุณลักษณะผู้เรียน แบบให้เด็กทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างมีศักยภาพ ประกอบด้วยด้านภาษาอังกฤษ ประวัติศาสตร์ และดนตรี กีฬา อาชีพหนึ่ง บัญชีเงินออม ตลอดจนเด็กที่มีความบกพร่องได้รับการเรียนรู้อย่างเหมาะสม โดยจัดหาครุภัณฑ์ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องดนตรีไทย ครุภัณฑ์ห้องดนตรีสากล ครุภัณฑ์ห้องนาฏศิลป์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา และอุปกรณ์ในการฝึกทักษะอาชีพ โรงเรียนจัดการอัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน โดยมีตารางสอน ชั่วโมงสอนที่ชัดเจน ซึ่งปัจจุบันโรงเรียนได้รับอัตรากำลังครูจากโรงเรียนวัดเกตแก้ว มาทำกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน และใช้ระบบดูแลนักเรียนร่วมกัน เพื่อลดการเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการเพื่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณภาพ โดยปรับปรุงและพัฒนาระบบความปลอดภัยของโรงเรียน มีการติดตั้งถังดับเพลิงขนาด 15 ปอนด์ตามอาคาร ให้เพียงพอต่อการใช้งานเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ มีเครื่องสแกนวัดอุณหภูมิ จุดบริการเจลล้างมือ พัฒนาความปลอดภัยของระบบการจราจรในสถานศึกษา นักเรียนและครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน นักเรียนมีทักษะในการป้องกันตนเอง ดูแลตนเองให้มีความปลอดภัย ผลลัพธ์และความสำเร็จในปีการศึกษา 2565 ความสำเร็จด้านวิชาการ โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test หรือ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าทุกระดับในปีการศึกษา 2565 ความสำเร็จด้านการแข่งขันทักษะวิชาการ โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 โดยได้เหรียญทองถึง 17 รายการ เหรียญเงิน 7 รายการ เหรียญทองแดง 6 รายการ จาก 41 รายการที่ส่งเข้าแข่งขัน โดยที่ชนะเลิศ 3 รายการ ได้เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่ ไปแข่งงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ที่จังหวัดราชบุรี โดยได้ระดับเหรียญทองทั้ง 3 รายการ ได้แก่ 1. กิจกรรมการแข่งขันการแสดงตลก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 3. กิจกรรมการแข่งขันวงเครื่องสายผสมปี่พาทย์ไม้นวม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6